ก็ขอสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกันไกล มามื้อนี้ก็ถือว่า มาอยู่ในท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่นเนาะ อากาศปลอดโปร่ง มื้อนี้ก็ ข้าพเจ้าก็สิมาอัปเดตเนาะ เกี่ยวกับอาการโควิดของข้าพเจ้า ในมื้อที่เจ็ดเนาะ มื้อที่เจ็ดของข้าพเจ้ามื้อนี้ ภายหลังที่ข้าพเจ้าได้ติดโควิดมาได้เจ็ดมื้อนี้เนาะ ก็ มื้อนี้เนาะ สรุปโดยรวมแล้วถือว่า ดีขึ้นหลายเนาะ ดีขึ้นบ่ว่าจะเป็นทาง อ่า น้ำมูกนี่บ่มีเนาะ เจ็บคอนี่บ่มีอีกแล้วตั้งแต่ สองสาม มื้อก่อนไข้นี่บ่มีแล้วตั้งแต่ สามสี่ มื้อก่อนพู้น ก็ไอนี่บ่มีจามบ่มีเนาะ ระบบขับถ่ายดี กินข้าวกินน้ำ ระบบรับกลิ่นรับรสรับกลิ่น ถือว่าคืนมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ที่ยังเหลือแท้ๆทุกมื้อที่ที่ยังเหลือแท้ๆคือในปัจจุบันนี้คือข้าพเจ้า มันยังเมื่อยเนาะยัง ยังเมื่อยเนาะแล้วก็ เป็นเบลอๆวินๆน่ะทรงๆ แบบเดียวกับเราเป็นไข้หวัดใหญ่แหละ สมองยังตื้อๆอยู่นะตื้อๆแบบ ก็บ่จักสิว่าแนวใดเดะเพราะว่า บางทีเนาะมันเข้าไปในสมอง น้ำมูกอิหยังหลายเนาะอยู่ในหัวเรามันก็เป็นไปหั้นนะบางเทื่อเราก็ อันน่ะ สภาพโดยรวมแล้วถือว่า ดีขึ้นเนาะดีขึ้นหลายมื้อนี้ อ่าต่างจากมื้อก่อนหั้นเนาะ ก็ สรุปรวมให้ฟังก็คือเริ่มแต่มื้อทำอิฐ แต่เจ็ดมื้อที่แล้วนับถอยหลังไปก็เริ่มมื้อที่หนึ่งก็คือเจ็บคอแหละก่อนเนาะเจ็บคอแล้วก็ มีเหงื่อออกเนาะ มีเหงื่อออกในตอนกลางคืนเวลาที่เรานอนหั้น แล้วก็มื้อที่สองมื้อต่อมา ที่ข้าพเจ้าไปเฮ็ดเวียกหั้นไปเฮ็ดเวียกนำหมู่แล้วหมู่ก็บอกให้มาเนาะเพราะว่าเราเรารู้สึกบ่สบายแล้วก็ครอบหมู่มาหมู่ก็ให้มา แล้วก็ขาดการมาเลยบาดนี้หลังจากมาถึงปัจจุบันนี้ก็ เป็นเวลาอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้ว มื้อที่สาม มื้อที่สามมื้อที่สี่ข้าพเจ้าจึงได้ เทส เอาน้ำลายมาเทสที่ว่ารู้ผลหั้นเนาะ มื้อที่ห้าเป็น น้ำมูก มื้อที่หกมื้อวานนี้ก็ ถือว่าไข้ขึ้นดีขึ้นนะ แต่ยังใจมันยังสั่นเมื่อวาน มื้อที่เจ็ดมื้อนี้ข้าพเจ้าถือว่าบ่ได้กินยาเลย ยาดีหวัดของข้าพเจ้าปะเลยเนาะเพราะว่ามันกินไปหลายมันอาจสิเฮ็ดให้เราสะสม เฮ็ดให้ข้าพเจ้าเมื่อยแล้วก็ ใจใจฝ่อเนาะ จะกินที่เหลือคือจะกินแต่น้ำอุ่น รักษาสุขภาพตัวเองให้มันอุ่นอบอุ่นไว้ร่างกาย กับห่มเนาะ ห่มเช้าห่มแลงห่ม ก็มันดีเนาะเฮ็ดให้เราหายใจโล่งโล่งขึ้นนะ การห่มของเรา แล้วก็บัดนี้เรารู้สึกว่าเราดีอยู่ในร่างกายเราแล้วเนาะเราก็ยังบ่ทันได้ว่าสิว่าไปแบบทั่วสังคมเทื่อดอกเพราะว่าณปัจจุบันนี้เชื้อมันยังอยู่ในในร่างกายของเราเนาะก็เราก็สามารถไปไปแพร่เชื้อให้คนอื่นได้อยู่หั้นนะเราก็เลยว่ายังบ่ทันได้อ่ายังจะต้องได้กักตัวตัวเองต่อเนาะเชื้อโอไมครอนนี่มันจะมันจะสิบ่ลงบ่ลงปอดเนาะมันสิบ่ลงปอดหลายคนก็เว้าว่ามาว่ามันสิบ่ลงปอดเพราะว่ามันเป็นกลายพันธุ์มาหลายแล้วฤทธิ์ของมันสิบ่ร้ายแรงอีกอย่างเราก็ได้รับวัคซีนรับวัคซีนครบโดสเนาะมันก็เลยเบาบางลงนะก็ผลสรุปแล้วโดยรวมแล้วมื้อนี้ข้าพเจ้าดีขึ้นหลายเนาะดีขึ้นอาการสุขภาพนี่ถือว่าแปดเปอร์เซ็นต์แล้วร่างกายหากเหลือแต่ก็คือว่าเมื่อยเนาะเมื่อยแล้วก็อ่ายังวินๆทรงๆอยู่ในหัวนี่นะมันมันยังบ่เต็มร้อยแล้วก็นอนกลางคืนเมื่อคืนนี้ถือว่านอนหลับดีเนาะคืนนี้นอนหลับดีเมื่อคืนก่อนน่ะนอนบ่หลับเพราะว่าหนึ่งมาอากาศเย็นแล้วเฮ็ดให้มันระคายคอไอเนาะต้องได้ลุกมากินน้ำอุ่นสามสี่เทื่อแล้วก็มีเหงื่อออกตอนกลางคืนนั่นแหละอ่าถือว่าเมื่อคืนคืนผ่านมานี่มีเหงื่อออกน้อยเนาะแล้วก็มีระคายคออยู่สองสามครั้งนี่แหละเมื่อคืนนี้ลุกมากินน้ำอุ่นหั้นก็ทุเลาไปเนาะไอนี่บ่มีแล้วขอขอบใจมายังเอ่อเพื่อนฝูงพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านให้กำลังใจมาเนาะเมื่อคืนนี้ก็มี เอฟ ซี อยู่ออสเตรเลียเนาะก็ส่งมาอ่าส่งมาให้กำลังใจเนาะแล้วก็เพื่อนฝูงพี่น้องนั่นแหละเพื่อนฝูงอ้ายน้องกันที่เคยเรียนนำกันเคยนั่นก็ก็ส่งให้กำลังใจมาหลายๆคนก็ก็ขอขอบอกขอบใจหลายที่เพิ่นได้ให้กำลังใจมาเนาะหลายท่านที่ข้าพเจ้าได้รับมาก็เลยว่ามันก็ดีขึ้นมาทุกมื้อนี้เนาะหลายคนก็ถามไถ่มาเอ่อหลังจากนี้ข้าพเจ้าก็จะต้องได้พักร่างกายตัวเองก่อนเนาะก็สิคือกับเขาเจ้าเว้าบ่หรือว่าแนวใดเนาะที่เห็นเขาเว้าผ่านมาว่าถ้าเราติดโควิดเนาะมันจะมีปัญหาหนึ่งมันสิเป็นลองโควิดหั้นนะมันสิมีหนึ่งระบบทางสมองเนาะความจำก็อาจจะบ่ดีอันที่สองก็คือภาวะการนอนบ่หลับเนาะเขาที่ที่เขาให้บทเรียนมานะอันที่สามก็คือเมื่อยง่ายเนาะเมื่อยง่าย นั่นแหละ ได้ยินหลายๆคนเว้าน่ะ ระบบผิวหนังอิหยังก็อาจจะมีคันมีคายในร่างกายเนาะ อ่า แต่ข้าพเจ้าก็ยังยังบ่นั่นเนาะ ยังบ่ยังบ่เซาคักหั้นนะ เราก็ยังจะต้องได้ติดตามไปเบิ่งอีกก่อนว่ามันสิเป็นคือเขาเจ้าเว้าบ่หั้นนะ แต่ความจำบ่อยากดีว่าซี้ ก็ติดตามไปเบิ่ง อ่า ว่าเราก็ยังหาเป็นมื้อที่เจ็ดมื้อนี้ มื้อที่เจ็ดมื้อนี้ก็ถือว่าดีขึ้น ดีขึ้นหลายแล้ว ต่อไปเราก็จะต้องได้มา test อีกเทื่อหนึ่งเนาะว่ามันเชื้อมันยังอยู่นำเราบ่หั้นนะ เพราะว่าถ้ามื้อใดเชื้อบ่อยู่นำเราแล้วก็จะต้องได้ หายขาดและต้องได้ไปปฏิบัติหน้าที่เวียกงานตัวเองหั้นแหละเนาะ เอ่อ ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าดี สุขภาพจิตใจดี อ่า มื้อนี้รู้สึกว่าอยากกินส้มกินแซว อยากกินบักม่วง อยากหยังหั้นนะ ก็รู้สึกว่าร่างกายตัวเองมัน มันฟื้นขึ้นมา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ถือว่าดี ก็จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ก็เป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งเนาะ ที่ข้าพเจ้าปัวตัวเองมา ทีแรกก็คิดว่าสิไปโรงหมอพู้นแหละเนาะ แต่มาเบิ่งหลายคนเว้าก็เออมึงปัวตัวเอง ถ้าบ่ไหวอีหลีจั่งได้ไปหั้นนะ ปัวตัวเองมาก็บ่มีหยังดอก ยาก็มีแต่ยาดีหวัดที่ข้าพเจ้าเว้าหั้นแหละ กินน้ำหลายๆ ยังอีกประเด็นหนึ่งเนาะก็คือคนรอบข้างเนาะ คนรอบข้างของข้าพเจ้าก็คือครอบครัวเนาะ ก็ยังบ่รู้ว่าสิติดนำบ่หรือแนวใดเนาะ เพราะว่าทุกมื้อนี้เราก็ติดตามอาการอยู่ คือลูกสาวน้อยก็ยังเพิ่นยังหลิ้นยังม่วนอยู่เนาะ ว่าอาการก็คือบ่บ่เห็นแสดงอาการแต่แต่เราก็ยังได้ระวังตัวเอง ติดระวังไว้หั้นแหละเนาะ แต่ติดตามไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งพู้นแหละ ว่าเพิ่นสิติดนำเราบ่หั้นนะ อันนี้ก็ต้องได้ติดตามต่อไปเนาะ อ่า มีหยังแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลกัน อ่า ผู้ที่เคยเป็นโควิดมาก่อน แล้วก็จะเพื่อให้มันเป็นบทเรียนเนาะ ให้ผู้ที่เป็นต่อไปหั้นได้รู้จักว่าเป็นแนวใดเนาะ อ่า คลิปนี้ขอจบเท่านี้ อ่า สบายดี มีความสุขสุผู้สุคน บาย